ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ โอ้โหมึงนอนกินประเทศไงวะเนี่ยไอ้แพ้ตื่นได้แล้วไอ้แพ้
โอ้ยใครวะ
พบเองพี่พบเอง
ไอ้พบมึงมาทำไม
โอ้ยตื่นได้แล้วลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ยรอกินต้มยำอยู่นะเร็วๆ
โอ้ยมีอะไร
ลูกค้าเต็มร้านไปหมดแล้วรอกินต้มยำอ่ะ
ฮะ
รอกินต้มยำ ลูกค้าเต็มร้านเลย พี่แพ้
อะไร
เร็ว ไปทำต้มยำเราจะรวยกันใหญ่แล้ว
เดี๋ยว
ไอ้แพ้
เอ้ย ไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป
เดี๋ยวไปเปิดร้านรอนะ
เออ
รีบๆอาบน้ำล่ะเดี๋ยวทำอะไรกันนะ เมื่อคืนไม่ได้หลับเมื่อคืนเลย
เราจะรวยกันใหญ่แล้ว
แผลดีแผลดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
เร็ว
มา
จอนมาเอาเดี๋ยวโอ้โห ขอ3ที่นะครับวันนี้
เสียใจด้วยครับ
ฮะ
วันนี้ร้านปิดแล้วครับ
เอ้า ยังไม่เย็นเลยปิดไวซะเหลือเกิน
โอ้โหก็ร้านผมปิดบ่าย 2ครับคุณ
อ๋อปิดบ่าย 2
ครับ
แล้วเปิดกี่โมงอะฮะ
บ่ายโมงครึ่งครับ
นี่คุณจะบ้าครึ่งชั่วโมงขายหมดแล้วเหรอ
วันนี้ขายดีมากครับ
ขายได้เยอะไหมวันนึงขายได้เยอะไหมฮะ
ก็วันนี้ระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ขายได้ถ้วยหนึ่งครับ
วันนี้ขายได้ถ้วยเดียว ครับจะบ้าขายถ้วยเดียวจะพอกินอะไรทั้งร้านเนี่ย
โอ้ยถ้วยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
โอ้เป็นถ้วยใหญ่
พอตักแบ่งแล้วเป็นประมาณ 200-300 ถ้วย
วันละ 200-300 ถ้วยเลย
ครับ
โอ้ยขายดีมากเลยอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขอโทษครับขายพวกอาหารอะไรฮะที่นี่
เกี่ยวกับต้มยำที่นี่รสเด็ดมากแล้วก็ดังกระชอนไปทั่วโลกเลยครับ
ต้มยำ
ครับผมทีหลังถ้าเกิดจะมาอย่างนี้ต้องโทรมาจองล่วงหน้าครับ
โอ้โห โทรจองด้วย
ครับผม
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่มีครับที่ร้านไม่มีเบอร์โทรศัพท์
อ้าวแล้วจะโทรไปที่ไหนล่ะฮะ
ก็ติดเบอร์ใครก็จองเขาไปเลยครับ
นี่คุณจะบ้าหรือไงล่ะไปติดเบอร์คนอื่นจะรู้จักเขาได้ยังไง
ผมพูดเล่นที่ร้านมีเบอร์
ขอเดี๋ยวขอเบอร์นะฮะเอาไว้โทรมาจองโต๊ะได้
ได้ครับผม
เบอร์อะไรฮะ
02
02
8777
8777
231
231
แกกดไปก่อนเหมือนเราสนใจร้านมันเข้าใจไหมล่ะ
ครับโอ้ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
ครับผมไว้กันแล้วเดี๋ยวผมจะโทรมาแล้วกันนะครับ
ครับโทรมาล่วงหน้านะครับ
ขายต้มยำ
ครับผม
ขายต้มยำ <laughs> ครับผม
มาชิมใช้ได้เลยนะครับอร่อยมากครับผม
ครับ
พรุ่งนี้มาไม่รู้เวลา <laughs> รู้อยู่ว่าร้านนี้ขายดี
เฮีย ได้เรื่องแล้วเฮียได้เรื่องแล้ว
เรื่องอะไร
บอกเข้าไปเลย
ร้านมันขายดีมากเฮียขนาดจะกินยังต้องโทรสั่งจองล่วงหน้าเลย
เป็นไปได้ยังไง ล้างมาก็ขายต้มยำล้างว่าก็ขายต้มยำแล้วก็จ้างกุ๊กมาจากต่างประเทศด้วย
โอ้เฮียบรรยากาศร้านเฮียนี่นะมันต้องขายพวกสเต็กพวกเนื้อย่างอะไรพวกนี้แล้วกุ๊กมาจากเมืองนอกมันทำต้มยำเป็นหรือเปล่า
อย่าดูถูกผมนี่ คุณคิดว่าบ้านผมไม่มีต้มยำเหรอมีสิ เฮียครับ
อะไร
ผมมีสูตรใหม่
สุกไหม
จะเสนอในประเทศไทยไม่มีร้านที่ไหนมี
มันต้องอย่างนั้น
ขอเสนอ ต้มยำอายีน่า
อายีน่า เอามาให้พ่อมึงแหลกสิ
แล้วให้แม่มึงมานั่งกินเป็นเพื่อนกูไหมล่ะ
แม่กูตายแล้ว
โอ้ถ้างั้นพ่อกูต้นแต่ละไปนั่งกินกับแม่มึงไง
พอได้บ้างไอ้เย็กแม่
เซ็งเลยเฮียเอาไงดีเนี่ย
พึกนี้กูจะไปซื้อสูตรของมัน กูจะเอาเงินฟาดหัวมันกูไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่ขายให้อ่ะ
โอ้นี่หัวเนี่ยสุดยอดนะหัวนี่หัวแหลมจริงๆเฮีย
อุ้ย
เฮียสุดยอดเลยเฮีย
เฮ้ย
กิน
หัวคนนะเว้ยไม่ใช่เข็มอย่าได้มาเหลี่ยมอะไร
อะไรกันแล้วก็ไม่บอกโอ้ยตายเลยเฮีย
นี่กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ขอโทษครับเฮีย
สนุกไหม
สนุกมากเลย
สนุกมากไหมเย็กแม่
มาเลยจ้า รสเด็ดรสแซ่บ ไอ้ ต้มยำแซ่บๆมาแล้วค่ะ อุ้ยตายแล้วมากับแม่เหรอครับคุณผู้ชาย โอ้ช่างน้ำ ตายแล้ว
อีจอนนี้
เล่นเสียงเครือเลยนะ เอ้ามาคนเดียวเหรอแล้วผู้ชายไม่มีเคียงข้างมาเลยเงี้ย
เมื่อก่อนเคยมีนะ
แต่ตอนนี้
หนูเลิกไปแล้ว
ตายดาวมายุรีซะด้วย
เพราะนะ
นี่ตัวเอง
อะไรเซ
ไม่สั่งอะไรเพิ่มอีกเหรอ
เอามาอีกสักหน่อยก็ได้
อะไรเนี่ย
แกงหมูแกงเห็ดแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่ไปแต่
เปาะแต่
อยากมี
แม่กระชอน
โอ้ย เจ๊พบ
ให้เกียรติหน่อยแขกเยอะแยะเรียกพี่พบ
พี่พบ ชอนนี่ค่ะ
หน้าอย่างกับรูขี้ เข้าไปดูในครัวนู่นหนูวิ่งเพ่นพ่านเลยจับแดกให้หมดเลย
พักเนี้ย เจอแต่หนูขี้เลื้อนไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่ดีเหรอไม่ต้องลอกหนัง ตามสบายนะครับ อะไรขาดเหลือก็สั่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
เฮีย
นะครับผม
ร้านนี้แหละเฮีย
ร้านเนี้ย
คนแน่นเลยเห็นไหมเฮีย
เฮียร้านเนี้ยก็รู้หนูคงแน่งคิดหายสงสัยอาหารร้านมาอร่อยว่ะ
อ้าวสวัสดีครับเฮีย
สวัสดี
เชิญนั่งก่อนครับ
เอ้ยไม่เป็นไรผมมาแล้วมากินอาหารผมจะมาคุยธุรกิจนิดๆหน่อย
ๆครับผมเอาแล้วไอ้สามตัวนี้ลูกน้องเฮีย
ไอ้ลูกน้องเฮียเอง
ทำเป็นจำไม่ได้
คุณหน้าอยู่ครับ เอ้าโธ่นึกว่าใครไอ้ดำนี่เอง
ดำพ่อมึงดิ
เฮ้ย
ใจเย็น
ๆเฮียจะมาคุยธุระกับใครครับ
เจ้าของร้านเรียกอยู่หรือเปล่า
อยู่ครับ เดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ
อะไร
ไปจากพ่อ
ๆก็รีบไปตามเร็วๆไป
กำลังจะไปตามอยู่ครับ
เฮีย คนเต็มร้านเลย
นั่งสิไอ้เชี่ยร้านเราแม่งหน้าวิปัสสนาชิบหายเหงาชิบหายเลย ไม่น่าละฝั่งนู้นไม่มีแล้วแม่งมาร้านนี้ออกกันแน่หมด คงนี่ก็แปลกนะหลังว่างๆก็ไม่นั่งมาแอะอักกันอย่างไร สงสัยต้มยำมันต้องอร่อยนี่วะ